อย่างน้อย 12 ครั้งในรอบ 12 เดือนค่ะ ผู้ที่มีคุณสมบัติ Auto Sales Master จะได้รับเข็มกลัด Auto Sales Master สิทธิพิเศษในการรับข่าวสารจากบริษัท สิทธิในการเข้าร่วมงาน Auto Sales Master Workshop ปีละ 2 ครั้ง สิทธิในการเข้าร่วมงาน Success Academy ฟรี 6 ครั้ง และผลิตภัณฑ์มูลค่า 10,000 บาทค่ะ
ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Auto Sale Master ชาร์ลรถ Master ธาราทิพย์และคุณศักดาทวีอภิรดีพรครับ
ค่ะ และขอเรียนเชิญ กรรมการผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้ แสดงความยินดีกับผู้ดำรงตำแหน่ง Auto Sales Master ค่ะ
ครับแล้วขอเชิญนะครับเชิญ Road Master ธาราทิพย์และคุณศักดาทวีอภิรดีพรก้าวขึ้นมาข้างหน้าเพื่อติดเข็มเกียรติยศและรับช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ ก็เป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับคุณเปรี้ยวนะฮะตอนนี้ก็
ใช่แล้วค่ะ เป็นเข็มเกียรติยศนะคะที่
ใช่ครับ
พวกเราชาวอะโทมี่ใฝ่ฝันนั่นเองค่ะคุณแบงค์
ใช่ครับ แล้วก็รับกันไปเลยนะครับทั้งสองท่านนะครับเป็นรหัสคู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือผู้ที่สามารถคงคุณสมบัติ Auto Sales ได้ 12 ครั้งในรอบ 12 เดือนนั่นเองค่ะคุณแบงค์นะคะซึ่งเป็นรหัสคู่ด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็ ถูกต้องครับแล้วก็ทำให้เรานะครับมีรายได้นะครับมากกว่า 60,000 จนถึง 120,000 บาทต่อเดือนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ มองกล้องบริษัทนะคะ 3 2 1 อะโทมี่ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับขอขอบคุณนะครับผู้จัดการสาขาอะโทมี่ประเทศไทยนะครับคุณไลอันลีด้วยนะครับและขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งครับ
ค่ะ และเราจะมาฟังความรู้สึกของ New Auto Sales Master กันนะคะ ก็คือ Cheros Master ธาราทิพย์และคุณศักดาทวีอภิรดีพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชาโลรส Master ธาราทิพย์ทวีอภิรดีพร New Auto Sales Master ค่ะ
สวัสดีครับ ชานรถมาสเตอร์และ New Auto Sales Master ศักดาทวีอภิรดีพรครับ
ค่ะครอบครัวของนาเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะคะแล้วก็ส่วนตัวของนาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจขายตรงค่ะเพราะว่าภาพลักษณ์ของธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นค่อนข้างที่ไม่ค่อยโอเคแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเป็นคนที่ขี้อายนะคะเป็นคนที่คิดว่าธุรกิจแบบนี้ค่ะไม่เหมาะกับตัวเอง เมื่อ6 ปีที่แล้วค่ะมีพี่คนนึงมาแนะนำว่าใช้สินค้าแล้วได้เงินเข้ามาทำให้นาเนี่ยก็คือ ไม่อยากคุยกับพี่คนนี้เลยแล้วก็ไม่เคยอ่านเฟซของเขาจนเวลาผ่านไปประมาณ1 ปีค่ะ ก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยแต่ว่าคุยเรื่องอื่นนะคะแต่พี่เขาก็ฉวยโอกาสตรงนั้น พา ผู้คุยแล้วให้มีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจ พี่เขาไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะก็พามานั่งในห้องสัมมนาลักษณะแบบนี้ค่ะ ในขณะที่นาเข้ามานั่งในห้องสัมมนาแบบนี้จากที่ตัวเองไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย แต่ในวันนั้นคำตอบชีวิตที่ถามกับตัวเองว่าน่าจะคอยถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าบั้นปลายชีวิตของตัวเองเราจะจบลงด้วยวิธีไหน เพราะว่าเราไม่มีเงินเก็บเราไม่มีต้นทุนอะไรเลยฉะนั้นเนี่ย พอนามานั่งฟังธุรกิจเครือข่ายปุ๊บเนี่ย พอมีคำตอบนากลับไปที่บ้านแล้วก็บอกกับสามีว่า เรา นาเนี่ยจะออกจาก งานที่ทำอยู่ เพราะว่าท่านประธานปังฮังกิวมีคำท้าให้กับนาค่ะว่าถ้าทำธุรกิจอะโตมี่ ภายในระยะเวลา5 ปีแล้วทำอย่างตั้งใจ แล้วถ้าไม่ประสบความสำเร็จให้เราหยุดทำได้ฉะนั้นนาก็กลับมาคิดว่าธุรกิจที่เราทำ5 ปีเนี่ย บางงานบางธุรกิจเนี่ยเรายังไม่สามารถทำอะไรได้เลย พอนา ตัดสินใจ ที่จะทำธุรกิจนาก็ติดตามสปอนเซอร์แล้วก็เรียนรู้เข้าระบบอย่างแท้จริง จนผ่านไปย่างเข้าปีที่6ค่ะนามีโอกาสได้รับเข็มแล้วก็เป็น auto sales ในวันนี้ สำหรับ ระบบของอะโตมี่นะคะ ขอให้เราที่จะเป็นคนที่ติดตามสปอนเซอร์และเรียนรู้อย่างจริงจัง แล้ว เราสามารถประสบความสำเร็จในอะโตมี่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับก็แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมศักดาทวีอภิรดีพรครับ ก็เป็นสามีของธารทิพย์นาที่อยู่ข้างๆผมครับ ตอนที่ภรรยา ตัดสินใจที่จะเข้าสู่หรือว่า ทำธุรกิจอะโทมี่นั้น ผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ ผมเองก็ไม่ได้ปฏิเสธก็สนับสนุนอยู่เคียงข้างเพราะตอนนั้นก็ยังเป็นไกด์ยังทำทัวร์อยู่ตอนนั้นยังไม่ถึงโควิด แต่เพราะว่า หลังจากที่ภรรยาตัดสินใจเข้าสู่ ธุรกิจอะโทมี่ทันทีนั้น ปีกว่าๆโควิดก็มา ผมก็กลายเป็นคนที่ตกงานไม่มีงานทำไม่มีรายรับ ถ้าตอนนั้น สิ่งที่ภรรยาตัดสินใจทำเป็นธุรกิจอย่างอื่น เดี๋ยวนี้ คงไม่มีโอกาส เช่นวันนี้ ประการแรกต้องขอบคุณพระเจ้า และขอบคุณท่านประธานปักฮันกิลที่พยายามคิดค้นหาวิธี ระบบต่างๆในการที่จะทำให้เราทุกคนที่อยู่ในระบบอะโทมี่นั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณพระเจ้า ถ้าไม่ใช่อะโทมี่ ไม่รู้ชีวิตจะยังอยู่ด้วยกันได้ไหมคงกระจัดกระจายไป นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระคุณของพระเจ้าผ่านทางบริษัทอะโทมี่ ดังนั้นขอบคุณสำหรับบริษัทอะโทมี่และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นขอบคุณท่านประธานปักฮันกิลนะครับที่ได้ให้เรามีธุรกิจมีระบบแพลตฟอร์มที่ดีๆในวันนี้ได้ สามารถก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนี้ได้บอกตรงๆต้องขอขอบคุณ ทั้งสปอนเซอร์และก็ partner ทีมงานของเราทุกๆคนที่ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจกันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันจนถึงณเวลานี้เกียรตินี้ขอมอบให้กับสปอนเซอร์แล้วก็รวมทาง partner รวมทางพี่น้องสมาชิกของเราทุกๆคนนะครับเราไม่ได้ทำงานคนเดียวสำเร็จเพราะว่าท่านให้ความร่วมมือด้วยกันเราเป็นทีมเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าและผมก็เชื่อและมั่นใจว่าเราทุกคนที่ยืนยันและก็อดทนจนถึงที่สุดในอะโทมี่นั้นทุกคนก็สามารถก้าวไปถึงจุดสูงสุด ของอะโทมี่ได้คือการ ขึ้นไปสู่ตำแหน่ง Imperial นะครับผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆครับถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยเสียก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ